ผมแสงอาทิตย์ สพล.ชัยภูมิครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา2 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับซ้อมอยู่บ้าน
อยู่ที่
ครับอยู่ค่ายอยู่ที่บำเหน็จณรงค์ครับ
จะ มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
เตะกระสอบอย่างเดียวนะเตะกระสอบปั้มกระสอบอย่างเดียวครับ
ก็คือมีเพื่อนๆในค่ายช่วยๆกันว่างั้นเถอะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ23 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง173ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
68 69 โล
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มีทุกลูกครับ
ครบเครื่องเลยว่างั้นเถอะแล้วอย่างวันนี้เรามาเจอกับ
ครับ
เพชรนเคียน เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ได้ดูคลิปบ้างครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
เหมือนไฟเตอร์เหมือนบู๊
และอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ไปเรื่อยๆครับตามเกม
ก็ต่อยไปตามสไตล์เราเนาะล่าสุดเราต่อยไปที่
ครับผม ไปอตก
อตกที่นนท์
ครับผม
วันนั้นเราเจอกับ
ไปเนตรพยัคฆ์
เป็นไงบ้าง
ครับชนะน็อกไปยก2
ชนะน็อกมา วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
141ครับ
140วันนี้มาต่อย139เขาต่อให้เราด้วย
ครับผม
เขาต่อให้เรา2 ปอนด์ใช่ไหมเมื่อกี้เราสอบแล้วน้ำหนักเป็นไง
ครับผม เกินอยู่.6ครับ
โอ้ไม่น่ามีปัญหาสบายๆเลย
ครับผม ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับ 100%
100% นะสมบูรณ์แข็งแรงหรือว่าเย็นนี้พอมาเจอกันได้เลย
ครับผม ครับผม
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดที่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
30-40 ไฟได้
30-40 ไฟต์ได้ไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
ครับผม มัน3 กิโลครับ
3 กิโล เราคนจังหวัด
จังหวัดชัยภูมิครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับ ขอ ใครที่เป็น FC ของแสงอาทิตย์ครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับครับ
โอเคขอบคุณมากครับครับผม